ลูก หอมแก้มกันหน่อยเร็ว
เอากอดกันจะเป็นไรไปเดี๋ยวนี้
เออหอมแก้มกันหน่อยเร็ว ให้น้องมีความสุขมากๆนะคะ รักกันนานๆนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
หอมแก้มกันหน่อยลูก
หอมแก้มวัด บ่เห็นยัง
หอมแก้มกันหอมหอมแก้มเร็วหอมแก้มแบบได้ตอนหอมแก้ม
มันต้องเป็นเสมือนงานจริงเจ้าบ่าวก็จะต้องจูบเจ้าสาวนะคะ
เจ้าบ่าวเนี่ยไม่หอมแก้ม
อ่ะจูบเลยรีวิวเร็วๆมัน กดไม่ทันกดไม่ทัน
หนึ่งสอง
เอาหนึ่งสองสามเอาหอมแม่หอมเร็วๆใช่
หอมแม่อยากได้ช็อตหอมแบบ
จะถ่ายตอนหอมความหมายนะเร็วๆโควันก็กัดนิ้วอยู่เอาเร็ว
ถ่าย
เอาหนึ่งสองสาม เจ้าสาวต้องหอมเจ้าสาวก็ต้องหอมคืนด้วย เอาเจ้าสาวหอมเจ้าสาวหอม
แป๊บนึง กายจับกล้องยังไงอ่ะ
อาจจะเอาล่ะคุณครูบอมหอมคืนนะจ๊ะ เอา
รู้บอกมองขึ้น
เอาเร็วๆจะจับภาพแล้วเร็วๆ
เร็ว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 น้องบอมนะลูกนะ
เอาเร็วๆหอมเร็วๆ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  เออเอาเร็วๆหนึ่งสองสาม
อันอันทอนคนละเก้าเลย
ไม่หอมเอาคืนเออ อ่ะพร้อมแล้วพร้อมแล้วอ่ะหนึ่งสองสาม